อ้าวฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านอยู่กันในเกม Poppy Playtime Chapter Chapter ทูนั่นเอง ซึ่งวันนี้ก็กลับมาอีกเช่นเคย ซึ่งก็อ่าคลิปคลิปก่อนอ่าคลิปอ่าอาทิตย์ที่ผ่านมาคือหายหายเป็นหนึ่งอาทิตย์ก็ขออภัยด้วยด้วยแล้วกัน แล้วก็คลิปที่ที่ผมตัดออกไปก็คือต้องขอโทษด้วยแล้วกัน เพราะว่าผมไม่อยากจะตัดอ่าอะไรวะคลิปคลิปยาวเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวมันนานเกินเพราะเดี๋ยวคลิปคลิปยาวเกินไป ก็เลยขอขอตัดจบนี้ ก็แค่หลังจากที่มาถึงที่นี่ก็หลังจากแก้พาสก็ลงมาลงมาจอดท่อนี้ ผมก็เลยคิดว่าจบตรงนี้แหละ ก็เอาล่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่า ไปกันต่อเลย let's go อ่าไม่ต้อง let's go หรือไม่เออโอเค เออเปิดเสียงนิดหนึ่งไม่ได้ยินของ เออไม่รู้ผมไม่รู้ว่า อ่า ถ้าได้ยินเสียงพัดลมพัดผ่านมาก็เสียงดังหรือเบาก็ขออภัยด้วยแล้วกัน โอเค อืม
I asked you to play fair, and you cheated! I hate cheaters! Now, we're going to play one last game!
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
Hide and seek! Ten, nine, seven, six, five, four, three,
โอเคไปแล้วไปไปแล้ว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  ฮ่าโดนจัสแกตายอย่างนั้น
Nine.
โอเคไปแล้ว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 จะไม่ยุ่งละไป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 เถอะไปเถอะไปเถอะเนี่ยเออฉันนึกว่ามันจะไม่ตามมาไงผมโคตรโคตรโดน jump scare ครั้งแรกน่ากลัวชิบหายจิบหายเลยโอเค อ่า ต้องไปไหนต่อ โอเค ก็ต้องผ่าตรงนี้ไปสินะ โอเค โอเค เอ่อ โอเค เราต้องขึ้นบันไดตรงนี้ โอเค ตรงผมจะรีบไปเร็วๆเลยแล้วกัน โอเค ตรงนี้ อ่า ตรงไหน ตรงไหน อ่า ตรงนี้ โอเค โอ้ยละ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 ขอ โอ้ยแหละอ่า ท่านแหละก็ ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน โอเค แล้วต้องไปตรงไหนวะ อ๋อ คันโยก โอ้โห มีคันโยกแบบนี้แสดงว่าต้องมีอะไร อ่า ไม่ให้ไปเลย อืม โอเค โอเคดีอ่ะ อ๋อ ตุ๊กตา โอเค ได้ไปแล้ว อันนี้อะไร อ๋อ เออมัมมี่สินะ เออ อ่า ถ้าเห็นไอ้เกียร์คือมันมันเป็นบั๊กน่าจะแบบสนใจมาก เฮ้ย อะไร เราเก็บอะไรมา อ่า ไม่ออก ขอ อืม อ้าว โอ้ ต้องหาอะไรมาใส่อะไรอ่ะ แล้วเบอร์สามนี่อะไรอ่ะ เราต้องไปตรงไหน โอเค ตรงนี้ด้วยกัน แล้ว เออ สวยก็น่ารักดี แต่พอโดนจับสแกนนี่นี่นี่คนละเรื่องเลย โอ้ แล้ว เฮ้ยไม่ใช่ไหมโอเค เฮ้ โอเค เราไป หาอะไรมาเปิดสิโอ้โห อะไรเนี่ย puzzle เหรอ น่าจะให้ดูแต่เนี่ย โอเค ขอเรียกดูก่อนว่าตรงไหน อ่า หนึ่งคือสาม อ๋อ แดนหนึ่ง แดนสี่ แดนหนึ่ง สอง ฟ้า อ่ะฮะ เขียวสาม แดนหนึ่ง เขียว สองคือฟ้า อ่า โอเค โอ้ easy Boy <coughs> Easy โอเคไปดีกว่า อืมอืมอืม อืม
Hello?
ว้าว no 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 วิ่ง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  เออ ทันไหมโอ้ทัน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 ไอ้ ซี่สัตว์ ฉันว่าได้แหละ ต้องดัดแน่นอนอ่ะ เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้เกือบไปแล้วโอเคไปกันต่อดีกว่า โอ้ ตรงนี้สินะ อืม อ๋อต้องมีเฟืองก่อน ต้องมีเฟืองถึงมันจะหมุนให้ อ่าถ้ามันคันโยกมันมันคงไม่ ให้นะ แล้ว ตรงไหนเนี่ย อันนี้ โอ้ โอ้โห ไฟร้อนอุซะด้วยโอเค ตรงไหนเสียแล้ววะ อ๋อ มันต้องมีเฟือง แล้วจะทำยังไงวะขอดูก่อน ผมต้องทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสำรวจก่อนว่า ว่าต้องทำยังไงให้มันมีเฟืองเนี่ย ของเฟืองมันเอาออกเลยอะ นี่ป่ะเนี่ย อ่าใช่สิด้วยแล้ว ใส่ได้เลยป่ะใส่ใส่ตอนนี้ได้เลยป่ะ ได้แล้วแล้วแล้วเนี่ยต่อ อ๋อใช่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 อ๋อเคเคเคไฟฟ้าต้องใช้ไฟฟ้า จากนั้นก็ ปั๊ม ปั๊มไปเลย โอ้โห ขออนุญาต อ่าเรียบร้อย สวยงาม ผมว่าต้องปิดไปข้างหนึ่งก่อน มันกังวลอะ โอเค โอเคตรงนี้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอยับ โอเคตรงนี้ กันเผื่อไว้ก่อนผมรู้สึกสังหรณ์ใจว่ามันจะมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะเพราะว่ามันมันจะชอบมาตอนที่เราแก้อะไรเสร็จเสร็จโอเค ใส่เฟืองเรียบร้อยโอเค <coughs> เพราะผมจะไม่แอบละผมบอกไว้ก่อนเลยใช่ไหม เฮ้ยเอาอีกแล้วนายไงฉันว่าแล้ว ไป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  อยู่ไหนวะ ไหนวะ โอ้มันมาแล้ว โอเคไปแล้ว โอเคเดี๋ยวสู่สุดท้ายโอ้โหและใหญ่ด้วย มันรู้ว่ามันไม่ให้ไปแน่นะ โอเค เอาละไอ้นี่คืออ่าไอ้นี่สินะอันสุดท้าย โอเค เฮ้ย เฮ้ยวิ่ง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  เอา เออ ไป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  เรารู้เรารู้ว่าจะด่าทางนี้ เออ ผมไม่รู้ว่ามันต้องวิ่งไปเดินทางไหน ไปไกลๆเนี่ย เพราะว่าผมจีเนียส ไปแล้ว จีเนียสบอกไปก่อนเลย โอเคมันไปไป โอ้มันมาแล้วคุณแม่คุณแม่เออ ต้องใช้สมาธิสักนิด อ้าว อ๋อโดนมือก็โดนจับได้เหมือนกัน ผมไปก่อนขออนุญาตไปก่อนแล้วครับ <laughs> ไม่ได้แอบแล้วผมบอกไปก่อนเลย หยุดวิ่งไม่ได้นะเนี่ยผมหยุดวิ่งไม่ได้นะบอกไว้ก่อนเลย ใช้สมาธิ โอ้ขอบคุณแม่เลย โอเค รอดผ่านเสียชิว รอดแล้ว โห ไปไม่ได้ละ เออ เหนื่อยมากเลย ทำไมไม่รู้สึกทานยาวะ เฮ้ย ตรงนี้มีใครปะ มันน่าจะมีตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยว โอเค อืม <laughs> พอละไป เคเค ไม่รู้สึกเดินทางโล่งๆตรงนี้ทางยาวๆมันแปลกๆ อืม อ๋อ เร็วเร็วเร็ว come on come on เนี่ยเนี่ย ลาก่อนคุณแม่ ไปแล้วบ๊ายบาย หมายความว่าไง โอ้ What the fuck? โอ้ ว้าว เขาตายแล้ว มันสัตว์ประหลาดอ่ะ มันล่าตัวของไอ้ตัวที่เขาตายไปชิ้นส่วน เออผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วกัน เฮ้ ไปไม่ได้ โอ้ นี่ไง เทปเหรอ ฮะ
Log code zero eight five zero two. In relation, Experiment one zero zero six, the prototype. A close call occurred this week in which he nearly breached containment. The prototype seemingly disassembled the digital alarm clock within his room and utilized the battery, along with several other components, to create a laser pointer, which he then fired into the security camera, disabling it. These actions allowed him twenty-eight point three seconds completely unmonitored. Once function returned to the camera, the room appeared to be empty. One surveillance specialist went in to confirm his absence. However, upon opening the door, she realized that the prototype had hidden in one of the camera's blind spots. The prototype Type attempted to escape through the open door. However, another surveillance specialist was able to remotely relock the door, despite the other specialist still being inside. One casualty occurred. The prototype seems to possess an unprecedented level of intelligence beyond that of all other test subjects, as well as an alarming willingness to commit violence. Further suppression treatments will need to be enacted to ensure that no other experiments develop these qualities. Experiment one one seven zero, Huggy Wuggy, remains the optimal outcome due to his sufficient intelligence paired with maximum obedience. End of log.
อ่า อันนี้เอง ไอที่ตัวที่ลากไปคือหนึ่งศูนย์ศูนย์หกเป็นตัวตัวทดลองที่ตัวหนึ่งเป็นตัวที่เอ่อหนึ่งศูนย์ศูนย์หกตัวอะไรวะ เป็นตัวที่ฉลาดที่สุดมันสามารถอ่ามันสร้างอะไรก็ได้อ่ะมัน รู้สึกว่าไอตัวเนี้ยโคตรฉลาดสุดๆชิบหายเลยแสดงว่ามันไม่เหมือนฮักกี้วอกกี้ใช่ไหมคือปกติอ่ะ อ่า ฮักกี้อ่ะมันจะก็จริงแต่มันทำตามคำสั่งของคน อื่นอยู่ทำตามไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยอ่ะถือว่ามัน มันแสดงว่ามันแตกต่างกันกับฮักกี้กับไอตัวทดลองหนึ่งศูนย์ศูนย์หกอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หกนี่มันตัวอะไรกันแน่ โอเคไปดีกว่า โอ้ย เดี๋ยวฮักกี้อยู่ไหนเนี่ยเอ้ยใช่ดิป๊อปปี้อ่ะ เรามาอ๋อข้างนอกสินะ ข้างนอกที่ตรงทางเดินรถไฟ โอเค อ่าป๊อปปี้ไปไหนวะ นี่ไง ว้า ยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ยมันจะบักอยู่นะ <gasps> ป๊อปปี้เพื่อนย่า โอ้ขอบคุณสวรรค์ขอบคุณสวรรค์เฮ้ยเป็นไงบ้างเพื่อน อืม
Did you kill her?
ยับ
Good. I'll board the train. We need to leave.
อืม แปลกแฮะ เหมือนป๊อปปี้มันจะอ่า เย็นชาขึ้นมาหน่อยนะปกติจะยิ้มนะแต่ตอนนี้เย็นชาขึ้นมาเลยพอพูดว่าเธอฆ่าเขาเลยใช่ไหม ก็นี่ดีเงียบเลย แต่ว่ามันต้องมีอะไรโอเค อ่าแสดงว่าอ่ามันเป็นป๊อปปี้เนาะป๊อปปี้อ่ะ เป็นตัวทดลองเหมือนกันแหละแต่ ผมก็ สงสัยอย่างหนึ่งทำไมถึง เขา อ่าอะไรวะ ป๊อปปี้ถึงเย็นชาขนาดนั้นอะ ทั้งที่เราเจอกันครั้งแรกอะคือมันไม่ไม่ใช่แบบไม่ใช่คนแบบนั้นเลยนะ พูดจริงๆโอเคและนี่แค่โอ้โห เฮพัซเซิลเยี่ยมเลย อ๋อให้ดูนี่ กระต่ายฮักกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อ่ากระต่ายก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ ฮะ What อ๋อต้องเปลี่ยนใหม่ โอเค กระต่ายคือสีแดง ฮักกี้อ๋อฮัก กี้คือสีเหลืองสีเหลืองโอเคถูกแล้ว อืม ผมว่าจะต้องตัดข้ามเยอะเลย อ่าโอเค ผมรู้แล้วทำไมถึงผมไม่ฉลาดสักที เนี่ย มันไม่ให้เปลี่ยนสลับตัว เรียนตรงนี้ แล้วดูนะ อ่า อ่านี่ อ่า กี้อ่าไม่ใช่ขอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า ไอ้ จิ๊บเหม็น โอ้โง่อยู่นานตั้งนานโอเคเริ่มเลยแล้วกันอ่ะกระต่าย โอเคเริ่มจากอ่า หนึ่งสอง อ่าไม่ใช่สี่สองสามหนึ่งสี่สองสามหนึ่งโอเคก็คือมัมมี่ สี่ สอง สาม หนึ่งเออ โง่อยู่ตั้งนานมันไม่ไปสลับหน้าด้วยวะเออวะ ก็นึกว่าให้เปลี่ยนสี เพราะว่าเราลืมใส่หน้าด้วยแล้วเปลี่ยนสลับเรียนหน้าตัวละครมันโอเคเราเริ่มเลยดีกว่า ไป อี ปูนปูน <laughs> เออ จบสักที ว้าว อ้าว โอเค ลาก่อนบ๊ายบาย ฉันได้จะออกจากโรงงานแห่งนี้สักที เย้ได้ออกแล้วได้ออกจากโรงงานสักที เตเตเต อืมอืมอืม
I was so scared she'd put me back in that case.
ป๊อปปี้
But you saved
ป๊อปปี้เพื่อยาก
You're perfect. Too perfect to lose.
อืม
I'm sorry. I can't let you leave.
ฮะ ป๊อปปี้ why
I've never met anyone like you.
ป๊อปป๊อ ปปี้
<laughs> Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long. I had so much time to think and reflect.
Oh, come on, man.
Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable.
เออ
We will.
เออ
What
ป๊อปปี้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ป๊อปปี้ไปไหนอะ เกิดอะไรขึ้นวะ ป๊อปปี้ป๊อปปี้ แย่ละ เกิดอะไรขึ้น ฉันว่าป๊อปปี้ต้องโดนเจออะไรเข้าแน่เลย แต่ว่าแล้วแล้วเอ่อ เฮ้ย ขอฟังเสียง เฮ้ยทำไมมัน สิมันรู้สึกสั่นๆเร็วๆขึ้นวะ เฮ้ย ฮะ อะไรวะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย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 อย่าละ เฮ้ยเฮ้ยจับ โอ้ my god มันจะสอนเฮ้ยดึงดึงอยู่ไหนเมตรรถไฟมันกำลังจะ เอาไม่อยู่แล้วเอาไม่อยู่แล้วอ้า เหี้ย โอ้ โอ้ เออ เออ ทีวี เราอยู่ไหนเนี่ย เออ อ้าวจบเลยเหรอ โอเคจบแล้ว เออ จบสักที โอ้ จบ Chapter ทู อ่า เกี่ยวกับของมัน เกี่ยวกับไอ้มินิเกมนี้เออ ก็ เอ่อ จบเกมกับ Poppy Playtime Chapter ทูนั่นเองซึ่งก็จบไปแล้วก็ ก็รอ chapter ต่อไปใน chapter ที่สามซึ่งอ่า ผมขออนุญาตพูดไว้ก่อนเลยว่า chapter ที่สามนี้ยังไม่ออกมาเลยนะบอกไว้ก่อน รู้สึกว่า chapter ที่สามนี้มันจะมา ไม่ได้ในไม่ถึงในมือถือหมายถึงในใน พี ซี อ่ะ ซึ่งน่าจะมาอ่า เดือนธันวาได้ประมาณนะ ประมาณคิดว่าผมคิดว่าประมาณเดือนธันวาไม่ก็พฤศจิกายน ไม่รู้ว่าวันไหนก็ ก็ ก็คงเพียงจบเพียงคลิปเท่านี้ก็ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับอ๋อแล้วก็ อ่าบางทีอ่าผมอาจจะไม่ได้ค่อยลงคลิปบ่อยนะมากนะ ก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยก็ ไม่สิต้องบอกว่าไม่ได้ลงคลิปบ่อยก็ <laughs> แหม ให้ผมพูดจนจบก่อนไม่ได้เป็นเพลงโอเค ก็ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และติดตามตอนต่อไปของ chapter สามว่าจะเจอกับอะไร และ chapter ที่สาม นี้ เราเจออุปสรรคอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย